นี่ไงนี่ไง เชื่อเข้าข้างเว้ยเข้าข้างเว้ย เฮ้ย โอ้ยแพทชิปหายไปไหนแล้ว นะช่วยดูด้วย ลูกแพทไปไหนแล้วน่ะ
ตาลายแล้ว
นู่นนู่น ออกนอกไอ้เหี้ยเอ้ยออกนอกโดนเว้ยโดนเว้ยทุกคนโดนเว้ย เอ้ยนึกว่าไม่โดนไอ้เหี้ย <laughs> นึกว่าไม่โดน โอ้โห สไลด์เหลี่ยมปูนเหลี่ยมปูนเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดทุกคน เนี่ยของเราแค่ไป E2 ใจเย็นก่อนโอ้ย <laughs> สามขึ้นมา สามขึ้นมาทุกคน ขึ้นตรงนั้นอ่ะมีน้าคนหนึ่งเขาไปดักยิงอยู่เขาเพิ่งจะกลับไปเมื่อกี้ นี่ครับทุกคนตัวแดงเลย เอาตัวได้สักทีนะนี่ครับกับดอกจีนง่ามอัคคีนะครับผม